จีนทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปในแปซิฟิก First Intercontinental Ballistic Missile tested by China in the Pacific region in forty years ก็เห็นซ้อมรบกันมากนะฮะจีนเลยโชว์ให้ดูนิดนึงว่ามีขีปนาวุธซึ่งยิงข้ามทวีปได้เขาว่ายิงข้ามทวีปได้ก็ยิงไปถึงอเมริกาได้นะฮะซึ่งก็ไม่มีวันใช้นะฮะไอ้ขีปนาวุธข้ามทวีปเนี่ยมันปอดแหกกันหมดอะไม่ว่าจะเป็นรัสเซียไม่ว่าจะเป็นสหภาพโซเวียตไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นอเมริกาฮะไม่เห็นมีใครเคยกล้าใช้เลยโลกใบนี้ยังได้อยู่ต่อไปชั่วกัลปาวสานแล้วฮะไม่มีวันสิ้นโลกซึ่งค่อนข้างน่าเบื่อนะฮะจีนทดสอบขีปนาวุธโค้งพิสัยไกลข้ามทวีป ไอ ซี บี เอ็ม นะฮะย่อมาจาก Intercontinental Ballistic Missile นะฮะมีการติดหัวรบจำลองในในมหาสมุทรแปซิฟิกนะฮะแต่ว่าไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเพราะว่ามันตกลงไปในทะเล การทดสอบยิงขีปนาวุธเป็นการฝึกซ้อมประจำปีตามแผนการปกติแต่ว่ามันไม่ประจำปีดิเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบ ปีที่พณท่านสีจิ้นผิงได้งัดขีปนาวุธซึ่งยิงข้ามทวีปได้ออกมายิงโชว์นะฮะแต่ก็ดีฮะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ใช้จริงอยู่แล้วของพวกนี้ยิงให้มันตกไปในทะเลเนี่ยดีอย่างน้อยมันได้ได้ใช้งานบ้างนะฮะคือผมไม่ได้พูดประชดนะฮะคือคือผมพูดตามเนื้อผ้าคือโลกเนี้ยมันไม่ได้โชคดีขนาดมีสงครามโลกครั้งที่สามแบบที่ ไอ ซี บี เอ็ม ออกมาแล้วก็ยิงกันจนไม่เหลือเละตุ้มเป๊ะทั้งโลกนะฮะโลกมันไม่มีโอกาสที่จะเห็นสภาพ end of days ระดับนั้นนะฮะมนุษย์มันไม่ได้โชคดีขนาดนั้นมนุษย์ยังต้องใช้เวรใช้กรรมอีกหลายชั่วคนนะฮะไม่ต้องกังวลนะฮะคุณไม่ได้โดนเกณฑ์ไปรบในสงครามโลกครั้งที่สามหรอกนะฮะแต่คุณจะได้โดนเกณฑ์ไปนู่นนะฮะไปรับใช้นายพลนะฮะโอเคอันนี้คือข่าวใหญ่อ่านได้นะฮะแต่ผมคิดว่าอีกข่าวหนึ่งซึ่งมันมาโหดๆพร้อมๆกันคือข่าวนี้สหรัฐจับตาใกล้ชิดสื่อรายงานว่ารัสเซียมีโครงการลับพัฒนาโดรนสงครามที่จีน คือจีนเนี่ยเขาจะทำโดรนพิเศษให้รัสเซียเผื่อเอาไปใช้ในการรบที่ยูเครนนะฮะโอเคนะฮะอันนี้ผมแปลเป็นภาษาที่เคลียร์เลยสหรัฐจับตาใกล้ชิดกรณีรัสเซียได้จัดตั้งโครงการอาวุธในจีนเพื่อพัฒนาและผลิตโดรนผมคิดว่าอาวุธรุ่นถัดไปเนี่ยน่าจะเป็นจีนทำให้รัสเซียเนี่ยแหละหน่วยงานข่าวกรองในยุโรประบุว่าบริษัท ไอ อี เอ็ม แซด Kupol บริษัทในเครือของ Almaz Ante ซึ่งเป็นบริษัทอาวุธของรัฐบาลของรัสเซียได้พัฒนาและทดสอบการบินโดรนรุ่นใหม่ โดรนรุ่นนี้มีชื่อว่า จี สาม หรือกาปียา สาม และผลิตในจีนด้วยความช่วยเหลือของความเชี่ยวชาญของวิศวกรชาวจีน ปัญหาของการผลิตอาวุธไม่ว่าจะเป็นของสหภาพโซเวียตของรัสเซียของจีนหรือของอเมริกาเนี่ย ก็คือว่าคุณไม่ได้ใช้ในประเทศซึ่งเป็นศัตรูหลักคุณได้ใช้ในประเทศที่สามซึ่งซวยที่เป็นสมรภูมิในการสู้รบในสงครามตัวแทนผมพูดทั้งหมดนี้ด้วยน้ำเสียงเหมือนกับประชดประชันคนอาจจะบอกว่าทำไมคุณปลื้มคุณโหยหาสงครามอะไร ขนาดนั้นเนี่ยนะจริงๆมันไม่ใช่ฮะคือผมกำลังจะบอกว่าคือเอาจริงๆประเทศนี้มันมีมหาอำนาจอย่างเช่นจีนอย่างเช่นสหรัฐอย่างเช่นรัสเซียอย่างเช่นสหภาพโซเวียตมาก่อนและประเทศพวกนี้ ถึงเวลาเขาไม่พร้อมรบกันจริง เพราะว่าถ้าเขารบกันจริงเนี่ยนะฮะก็คือชิบหายทั้งคู่ คือมันพังและพัง เพราะฉะนั้นเขาก็จะรบผ่านสงครามตัวแทนเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้เหยื่อของอาวุธต่างๆเหล่านี้ซึ่งผลิตออกมาจริงๆแล้วอ่ะเหยื่อนะฮะคือพลเมืองของประเทศต่างๆเหล่านี้ซึ่งถูกสั่งให้ไปรบในประเทศที่สามซึ่งประเทศที่สามเนี่ยนะฮะมันเป็นสงครามตัวแทนโลกใบนี้นะฮะมันมีแค่สงครามตัวแทนเพราะว่าถ้าประเทศใหญ่ๆรบกันจริงแล้วงัด ไอ ซี บี เอ็ม ออกมาหมดเนี่ยนะฮะทั้งโลกเนี่ยนะฮะจมฮะ ระเบิดสิ้นซาก end of days เพราะฉะนั้นความกล้าหาญที่จะรบกันซึ่งซึ่งหน้าจะๆในแบบที่ไม่ต้องไปยุ่งกับประเทศอื่นเนี่ยมันไม่มีถึงเวลาปอดแหกกันหมดก็สงครามเย็นเนี่ยมันจบลงด้วยความปอดแหกไงไม่ใช่เหรอ ประเทศไหนซวยล่ะ นู่นเกาหลีนู่น เวียดนามนู่นกัมพูชา และในรอบนี้ประเทศที่ซวยก็คือยูเครน นะคิวบาอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งไต้หวันใช่ไหมคือศึกระหว่างช้างกับช้างเนี่ยนะฮะปัญหาคือช้างมันไม่ตายสักตัวมันอยู่ได้ชั่วกาลปวสานแล้วมันผลิตออกมาเรื่อยๆแต่ว่าที่ไม่หยุดรบแน่ๆคือผบ.อิสราเอลสั่งเตรียมบุกภาคพื้นดินเลบานอนผมจะให้ดูว่าข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่ระดับที่นี่ผมให้ดูนิดหนึ่ง New York Times อเมริกาสั่งอิสราเอลไม่ได้แต่อเมริกาโน้มน้าวเต็มที่ให้อิสราเอลและฮิสโบละหยุดรบแปลอีกคำหนึ่งก็คือว่าให้อิสราเอลเนี่ยหยุดรบ แล้วเดี๋ยวฮิสโบละเขาก็จะหยุดเพราะว่าเขาเนี่ยโดนหนักกว่ารอบนี้ให้ดู บี บี ซี นะครับ ยู เอส and allies ask for a twenty-one day ขอให้มีการหยุดยิง ยี่สิบเอ็ด วันเป็นไปได้ไหมผมคิดว่าไม่มีหยุดยิงฮะผมคิดว่าเนทันยาฮูรอบนี้เขาเขาไม่วางมือจนเขาตายฮะ ไม่ได้พูดเล่นฮะผมคิดว่ารอบนี้เนทันยาฮูเขาเอาตายฮะคือเขาเอาตนเองตายอะฮะ เขาจะตายคาตำแหน่งนะฮะผมไม่ได้แช่งนะฮะคือคือผมเราจะบอกว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งจนกว่าสงครามนี้ มันตายกันไปข้างหนึ่งนะฮะถ้าคุณต้องการเข้าใจการเมืองโลกณเวลานี้มันไม่ใช่อเมริกาเนี่ยสั่งอิสราเอลนะฮะมันคืออิสราเอลมีกลุ่มล็อบบี้ซึ่งสั่งนักการเมืองอเมริกันฮะมันตรงกันข้ามกับที่คุณคิดนะฮะบางทีนะฮะ Euronews um, Israeli top general announces possible ground invasion ก็เอาง่ายๆคือผบทบอิสราเอลพร้อมบุกนะฮะรถถังพร้อมเข้าเลบานอนงานนี้ได้เห็นนะฮะไม่มีใครยับยั้งไม่มีใครไปหยุด ดี ดับเบิลยู นะฮะอันนี้ข่าวคราวจากเยอรมัน Can Europe help contain spiraling violence in Lebanon? I don't think so. They want to fight, let them fight. Let them fight. ฝรั่งเศสก็เสนอนะฮะสหรัฐก็เสนอประชุมด่วนนะฮะคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ยี่สิบเอ็ด วันอันน่าสนใจถ้าเป็นมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติอันนี้จะมีเขี้ยวเล็บมติคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติจะมีเขี้ยวเล็บเขา propose แล้วเขาอย่างไรอ่ะมันมีการสั่งการออกมาอย่างเป็นทางการ Israel Army Chief tell troops to prepare for possible entry.
นี่นี่ดีมากเลยข่าวนี้ ดูนะฮะ Social Studies ที วี Series takes intimate dive into teen smartphone life อ่ามี ที วี Series ล่าสุด พยายามศึกษาการใช้ชีวิตของวัยรุ่นยุคนี้สมัยนี้ ที่ใช้โทรศัพท์มือถือเร็วเกินเยอะเกินว่าชีวิตมันได้รับผลกระทบอย่างไร ให้ดู เอฟ ที นิดนึงนะฮะ ผู้บริหารของ OpenAI ลาออกนะฮะ หรือโดนไล่ออกเนี่ย Daily Mail Bieber โดนชักจูงเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องอื้อฉาวของ P. Diddy P. Diddy เนี่ยชอบลวนลามเด็กนะฮะ P. Diddy ชอบลวนลามเด็กผู้ชาย แล้วก็ได้พยายามที่จะให้ลูกน้องเนี่ยนะฮะพยายามที่จะสรรหาเด็กผู้ชายที่อยากเข้าวงการ วงการเพลงเนี่ยนะฮะวงการเพลงเนี่ยอยากเข้าวงการเพลงแล้วอยากจะมีสังกัดอะนะ P. Diddy ก็พยายามชักจูงเด็กๆ อายุ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะจนถึง ยี่สิบเนี่ยฮะเอาง่ายๆคือ P. Diddy เนี่ยชอบเด็กหนุ่ม แล้วก็ใช้อำนาจที่ตนเองมีในวงการฮิปฮอปเนี่ยในการดึงคนเข้ามาสังสรรค์มางานปาร์ตี้ของตนเอง คนเชื่อว่าจัสตินบีเบอร์เนี่ยเขาถูก P. Diddy เนี่ยลวนลามทางเพศตอนอายุ สิบห้า หรือ สิบหก ความเชื่อเนี้ยเป็นความเชื่อที่นำมาสู่gossip ที่หนักมากจนตอนนี้สื่อมวลชนก็วิ่งตามจัสตินบีเบอร์ทั้งวัน ซึ่งก็น่าสงสารบีเบอร์เหมือนกัน เพราะว่าไอ้ตัวปัญหาคือพ่อแม่ของบีเบอร์เนี่ยที่ปล่อยให้บีเบอร์เนี่ยอายุ สิบห้าเนี่ยไปใช้ชีวิตอยู่กับดิดดี้ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์อัชเชอร์ก็อาจจะเคยเป็นเหยื่อ แต่ว่าต้องรอดูว่ามันมีความคืบหน้าอย่างไร แต่ว่าเหยื่อพีดิดดี้มันเยอะมากพีดิดดี้เนี่ยเป็น bi นะฮะนิดนึงผมเล่าเสริมนิดนึงพีดิดดี้เป็น bi แต่ว่ามันไม่ใช่เกี่ยวกับ bi หรือเกย์หรือ straight คือพีดิดดี้เนี่ยเขาเป็นคนซึ่งซึ่งนิยมความรุนแรง แล้วก็เขายิงคู่อริในแวดวงฮิปฮอปก็มี เขามีลูกน้องซึ่งคอยกระทืบชาวบ้านอ่ะเขาเป็นแก๊งสเตอร์ของจริงอ่ะแล้วคือมันเป็น bad boy ตามชื่อค่ายบริษัทดนตรีของมันอ่ะ Bad Boys Incorporated อ่ะมันคือ Bad Boys ของจริง คือมันชั่วจริงพูดง่ายคราวนี้มันชั่วในระดับซึ่งเคยลวนลามเด็กผู้ชายด้วย แล้วตอนนี้มันก็ถูกขังอยู่ มันมีข้อหาเยอะแยะมากมาย ตั้งแต่ค้าขายยาเสพติดยันใช้ความรุนแรง ยันเผลอๆมีข้อหาฆาตกรรมตามมาอีก พีดิดดี้ก็คงจะได้ติดคุกยาวนะฮะ แต่ว่าประเด็นคือตอนนี้สื่อไปโฟกัสที่อัชเชอร์กับจัสตินบีเบอร์ที่ว่ากันว่าจัสตินบีเบอร์เคยโศกเศร้าเพราะเลิกกับเซเลน่าโกเมสสงสัยไม่ใช่ อาจจะโศกเศร้าเพราะว่าปัญหาตั้งแต่ปมสมัยวัยเด็กซึ่งเกิดขึ้นกับพีดิดดี้เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอย่างไร เพราะว่าข่าวนี้มันค่อนข้างแรง มันแรงมาก